ของดีจากเสือใต้แมนยูเล็งยืมปาลินญ่าเสริมกลางขณะที่เอสตูปิญานก็อยากย้ายมาปีศาจแดงเหมือนกัน และยังมีอัปเดตจากสองนักข่าวดังทั้งจาคอบและโรมาโนมีอะไรอีกบ้างรายละเอียดเป็นยังไงไปไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ มาเรามาเริ่มกันที่ข่าวของมิดฟิลด์ที่มีรายงานมาจากทางกิฟมีสปอร์ตครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ว่าจะสามารถยืมตัวเจ้าปาลินญ่ามิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกมาใช้งานแบบชั่วคราวได้หรือเปล่า หลังจากเป็นที่แน่ชัดครับว่าเอเดอร์ซอนกองกลางจากอาตาลันตาเนี่ยอาจจะหลุดจากแผนการเสริมทัพเพราะมีค่าตัวที่สูงเกินไปแล้ว ปีศาจแดงตอนนี้ใช้งบไปแล้วพอประมาณครับโดยที่มาเตอุสคุนญ่าย้ายมาจากวูฟด้วยราคาค่าตัวที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แม้จะเป็นการผ่อนแต่ก็ยังมีดีลอื่นๆเองครับที่ยังรอดำเนินการอยู่อย่างดีลของเอ็มบรูโมและก็กองหน้าอีกหนึ่งคนเป็นอย่างน้อยเลยทำให้รูเบนอโมริมครับจำเป็นต้องมีงบที่เสริมทัพจำกัดในการเสริมแดนกลางเข้ามาสู่ทีมและอาจจะในตำแหน่งอื่นๆด้วยหลังจากนี้ หนึ่งในทางเลือกคือการปล่อยตัวอเลฮันโดกานาโชครับเพื่อเพิ่มงบสำหรับการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่เหลือ และในขณะเดียวกันอโมริมครับก็เริ่มจะมองหาทางเลือกอื่นที่มีราคาย่อมเยามากขึ้น โดยที่ว่ากันว่ายูไนเต็ดครับพร้อมพิจารณาดีลยืมตัวของปารินญาหากผลการพูดคุยภายในของนักเตะกับบาเยิร์นเนี่ยแสดงให้เห็นครับว่าเขาอยากย้ายทีมโดยยังมีความเป็นไปได้ครับที่ทางบาเยิร์นจะต้องการขายขาดมากกว่าปล่อยยืม แม้ปารินญาณปัจจุบันเนี่ยจะเพิ่งย้ายจากฟูแล่มมาอยู่กับบาเยิร์นเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วด้วยค่าตัวราวๆสี่สิบแปดล้านปอนด์ครับแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้ซึ่งนั่นทำให้อโมริมครับมองว่าอาจจะเป็นโอกาสในการเสริมทัพ โดยแหล่งข่าวระบุว่ายูไนเต็ดครับติดตามปารินญามาตั้งแต่สมัยเล่นอยู่กับฟูแล่มและเมื่อเห็นว่าเขาครับไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอที่เยอรมันทางฝั่งยูไนเต็ดเองจึงต้องการดูว่าบาเยิร์นครับจะพร้อมปล่อยตัวเขาหรือเปล่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โดยที่ปาลินญาครับเคยถูกนักข่าวอย่างดอมสมิธยกย่องว่าเป็นนักเตะระดับ world class ที่จะสามารถเข้ามาเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งแดนกลางร่วมกับอูกาเต้ คาเซมิโร่และก็เมนูได้หากย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแม้ว่าบาเยิร์นเองครับจะเคยตั้งราคาค่าตัวขายเขาไว้ สามสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าปัจจุบันว่ากันว่าพวกเขาครับกำลังพิจารณาทางเลือกอื่นในการปล่อยยืมตัวให้กับนักเตะเรียกฟอร์มเก่งกลับมา โดยยูไนเต็ดเองก็มองว่าดีลนี้เป็นโอกาสทองสำหรับพวกเขาครับจะหากได้มิดฟิลด์ที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกในราคาที่ย่อมเยามา โดยที่ปัจจุบันเนี่ยปารินญาครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกโบนัสครับและเขาเองก็ยังเหลือสัญญากับบาเยิร์นอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบแปด ดังนั้นทีมยักษ์ใหญ่จากเยอรมันครับจึงไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการปล่อยตัวเขาออกมาจากทีม และแม้ว่ายูไนเต็ดครับจะต้องการปารินญามากๆแต่พวกเขาเองก็อาจจะเจอกับคู่แข่งอย่างฟูแล่มที่พร้อมจะพาปารินญาครับกลับบ้านหลังเก่าหากสามารถตกลงเงื่อนไขได้ในช่วงที่เหลือของซัมเมอร์นี้ เพราะว่าสุดท้ายเลยครับทางฝั่งยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ดูจะไม่ได้มีงบพอสำหรับเป้าหมายหลักอย่างเอเดอร์ซอนเพราะว่าตอนนี้ครับจำเป็นต้องทุ่มเงินให้กับแนวรุกเป็นหลักก่อน ดังนั้นการได้ปาลินญ่าด้วยสัญญายืมตัวมาจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมทั้งเรื่องของฟุตบอลและก็การเงินในช่วงเวลานี้ครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับดีลของปาลินญ่าแม้ตอนนี้เนี่ยข่าวจะยังไม่แรงมากครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีถ้าหากยูไนเต็ดครับสามารถกระโดดเข้าไปร่วมวงในการเจรจาคว้าตัวปาลินญ่าแบบยืมตัวมาใช้งานก่อนอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราครับยืมตัวของทางมาเซลซาบิเซอร์มาเล่นกับทีมในช่วงนั้นและช่วยทีมได้มากเลยทีเดียวครับ ทีนี้มารวมสรุปข่าวจากสองนักข่าวดังในช่วงนี้ครับอย่างเบนจาคอบและก็ฟาบริซิโอโรมาโนที่หลักๆจะเป็นจากเบนจาคอบครับโดยขอเริ่มที่ข่าวของการอัปเดตจากเบนจาคอบโดยที่ได้บอกไว้ว่าในดีลของฮูโกอิกิติเก้เนี่ยค่อนข้างถูกพูดถึงเกินจริงไปหน่อยครับจากการกระจายข่าวของฟากฝั่งสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อกระตุ้นให้มีการประมูลดีลนี้เกิดขึ้นครับ ซึ่งทั้งเชลซีเองเนี่ยก็ไม่เคยก้าวหน้าขนาดนั้นแม้จะมีรายงานบอกว่าใกล้บรรลุข้อตกลงแล้วส่วนทางฝั่งแมนยูเองก็เหมือนกันโดยรายงานของจาคอบครับระบุว่ารายงานของแมนยูที่บอกว่าสนใจเอกิติเก้เนี่ยยังเป็นแค่เพียงการสอบถามไม่ได้มีความหมายมากนักในเวลานี้ครับเนื่องจากความสำคัญอันดับแรกของแมนยูตอนนี้คือบรรลุข้อตกลงกับไบรอันเอ็มบรูโม โดยในส่วนของดีลเอ็มบรูโมแมนยูครับได้ติดต่อเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อเสนอเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อตกลงต่างๆซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองก็ดูจะโอเคดังนั้นเมื่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งที่สองครับแมนยูค่อนข้างจะมีความมั่นใจสูงมากๆว่าจะได้รับการยอมรับข้อตกลงดังกล่าวได้อย่างแน่นอน ทั้งจาคอบเองครับยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานการเจรจาได้วางแผนกลยุทธ์ในการซื้อขายนักเตะของยูไนเต็ดใหม่ครับคือการที่จะไม่ยื่นข้อเสนอแบบลับๆไปหลายครั้งแบบที่บอร์ดเก่าเคยทำซึ่งทำให้สโมสรที่จะขายนักเตะเนี่ยสามารถเรียกร้องสิ่งที่ถูกเรียกว่าภาษียูไนเต็ดหรือที่เราเห็นบ่อยๆว่าแมนยูมักจะโดนโกงค่าตัวแทบทุกดีลนั่นแหละครับ พวกเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าข้อเสนอของพวกเขาเนี่ยถูกยื่นด้วยความมั่นใจและจะทำให้บรรลุข้อตกลงได้ในไม่กี่ข้อเสนอเท่านั้นหรือให้นึกภาพง่ายๆคือดีลของเอ็มบรูโมครับที่ข้อเสนอแรกถูกปัดไปและตอนนี้ข้อเสนอที่สองก็กำลังจะยื่นทั้งที่เวลาห่างกันเกือบสัปดาห์ครับซึ่งมันก็ตีความได้ว่าสโมสรนั้นมีการสอบถามและพูดคุยกับทางเบรนท์ฟอร์ดอยู่เรื่อยๆในการปรับข้อเสนอ แต่ก็ไม่ได้มีการยื่นอย่างจริงจังและพวกเขาเองเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลครับและก็ตีกรอบให้ตัวเลขนั้นอยู่ตรงที่เหมาะสมที่สุดก่อนจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการรอบที่สองไป ถือว่าเป็นการทำงานที่ดูดีขึ้นเลยทีเดียวครับสำหรับบอร์ดบริหารชุดนี้ในการเจรจาซื้อขายนักเตะถ้าหากว่ามันเป็นจริงนะครับ ขณะที่ในบรรดากองหน้าของทีมตอนนี้จาคอบครับก็บอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยต้องการให้โจชัวเซิร์กซีอยู่ต่อแน่นอน เนื่องจากว่าเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งโดยเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าและก็หมายเลขสิบและผู้คนในสโมสรเองครับก็ต่างเชื่อกันว่าเขาจะสามารถพัฒนาตัวเองและพิสูจน์ให้เห็นความสามารถของเขาได้ในซีซั่นหน้า พร้อมกับที่ลาสมุทฮอยลุนครับก็ได้รับข้อเสนอจากทางสโมสรอิตาลีจริงๆและก็มีโอกาสสูงที่เขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังไงก็ตามครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงว่าการย้ายทีมแบบยืมตัวนั้นจะเกิดขึ้นได้มากกว่า และในส่วนของดิวโอซิมเฮนครับจาคอบบอกว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่ได้สนใจในตัวของวิกตอร์โอซิมเฮนแล้วเนื่องจากนักเตะจะไม่ปรับลดค่าเหนื่อยมากเกินไปถ้าหากว่าทีมทีมนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งเอาง่ายๆก็คือถ้าแมนยูไม่ได้ไปยูฟ่าเขาก็จะไม่พร้อมลดค่าเหนื่อยลงมาเล่นด้วยแถมดีลของวลาโฮวิชเองครับตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่าที่เป็นข่าว ส่วนในดีลของเอมี่มาร์ติเนสจาคอบบอกว่าราคาที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ครับจะเป็นตัวเลขที่ทางแอสตันวิลล่าน่าจะพอใจจากการที่พวกเขาครับต้องการเลี่ยงกฎ พี เอส อาร์ และก็เอาเงินบางส่วนสำหรับหานักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่เนื่องด้วยว่าจากแอสตันวิลล่าครับมีปัญหาเรื่องของ พี เอส อาร์ อยู่จึงเชื่อว่าข้อตกลงของเอมี่มาร์ติเนสถ้าหากมีทีมไหนยื่นเข้ามาเนี่ยน่าจะถูกนำมาพิจารณาในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าซึ่งจะเป็นช่วงปลายของปีงบประมาณพอดีครับ และมากันที่รายงานของโรมาโน่กันบ้างครับที่อาจจะสั้นกว่าสักหน่อยและจะเป็นเพียงแค่การพูดถึงในดีลของผู้รักษาประตูเท่านั้นครับที่โรมาโน่ได้บอกไว้ว่ายูไนเต็ดครับมีการติดต่อเจรจาเบื้องต้นกับเอเจนต์ของเอมี่มาร์ติเนสแล้วจริงๆและเป็นที่เข้าใจกันว่าเขาเนี่ยเต็มใจที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแม้จะไม่ได้มีฟุตบอลยุโรปให้ลงเล่นเลยก็ตาม มาร์ติเนสตอนนี้กำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับดีลของอังเดรโอนาน่า ขณะที่ทางฝั่งของแมนยูเนี่ยก็ยังไม่มีความต้องการที่จะขายอังเดรโอนาน่าครับในช่วงซัมเมอร์นี้และยังเชื่อว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์แต่ยังไงก็ตามครับหากมีข้อเสนอที่ดีสำหรับทุกฝ่ายตัวโอนาน่าเองครับก็พร้อมที่จะถูกขายได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจากสองนักข่าวก็จะประมาณนี้ครับถือว่าเป็นการอัปเดตความชัดเจนของข่าวต่างๆได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับกับรายงานของเบนจาคอบและก็โรมาโน และมากันที่ข่าวสุดท้ายครับจะเป็นชื่อของอีกหนึ่งกองหลังที่เคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้อย่างเปอร์วิสเอสตูปิยานแบ็กซ้ายตัวเก่งของไบรตันครับโดยมีรายงานว่ายูไนเต็ดเนี่ยได้เคยสอบถามความเป็นไปได้ของนักเตะกับต้นสังกัดและหลังจากการสอบถามดังกล่าวครับล่าสุดเอสตูปิยานเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์ออกมาว่าเขาครับได้แจ้งกับไบรตันไปถึงความตั้งใจในการย้ายทีมและดูเหมือนว่าเป้าหมายของเขาคือโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่การสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นถูกบอกผ่านมิกบราวน์ครับอดีตหัวหน้าแมวมองของแมนยูไนเต็ดโดยที่มีการกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าเอสตูปิยานเนี่ยต้องการย้ายออกจากไบรตันเขาเป็นนักเตะที่ดีมากแต่ว่าสถานการณ์ที่ไบรตันเองก็ค่อนข้างจะแปลกพวกเขาได้รับคำชมเรื่องของการเสริมทัพแต่ก็มีนักเตะหลายคนที่ย้ายทีมออกมาเสมอเอเย่นของเขาแสดงความพร้อมในการย้ายทีมกับหลายสโมสรและเท่าที่ได้ยินมาเขาอยากย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ด เอสตูปิยานครับลงสนามให้กับไบรตันไปเกินหนึ่งร้อยนัดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในอังกฤษและเคยถูกยกย่องว่าเป็นแบ็กซ้ายที่เก่งมากๆกับฟอร์มสุดร้อนแรงที่ริมเส้น แม้จะมีการสอบถามเบื้องต้นแต่ว่าบราวน์ครับเชื่อว่าโอกาสที่ยูไนเต็ดนั้นจะเดินหน้าดีลนี้มีไม่มากนักเพราะสโมสรเองมีการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นที่สำคัญมากกว่า โดยที่บอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีแต่ไม่คิดว่าจะมีความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับยูไนเต็ด ลุคชอที่กลับมาฟิตณตอนนี้แล้วสโมสรก็หวังว่าเขาจะอยู่ในสภาพที่ดีแถมพวกเขาก็เพิ่งซื้อดอกูมาและยังมีแฮร์รี่อามัสดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมาอีกเป้าหมายหลักของทีมอยู่ที่กองหน้าตัวเป้าและก็กองกลางเราเลยไม่คิดว่าพวกเขาจะเดินหน้าดีลของเอสตูปิยานในตอนนี้ เอสตูปิยานเคยเป็นนักเตะที่แมนยูสนใจมาก่อนจริงๆและเชื่อว่ายังมีคนในทีมแมวมองยังคงชื่นชอบอยู่แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้สโมสรจะก้าวผ่านจุดนั้นไปแล้วรวมถึงการเดินหน้าดีลวิงแบ็กก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่ายูไนเต็ดครับจะสามารถปิดดีลนักเตะเป้าหมายรายอื่นได้เร็วแค่ไหนรวมถึงการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมเพื่อลดภาระค่าเหนื่อย ซึ่งเอาจริงส่วนตัวเนี่ยสำหรับเอสตูปิยานผมรู้สึกว่าดูเป็นแบ็กที่สามารถวิ่งขึ้นลงได้ตลอดทั้งเกมครับแม้เกมรับอาจจะไม่ได้ดูเด่นเท่ากับเกมรุกแต่ถ้าเอาลุคชอออกแล้วมาเปลี่ยนเป็นเอสตูปิยานได้ก็น่าจะรู้สึกมั่นใจและดูดีมากกว่าเยอะพอสมควรครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับทั้งข่าวของปาลินญาเอสตูปิยานรวมถึงอัปเดตจากสองนักข่าวดังลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไว้ได้ครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันทุกวันคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ